สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง MonoManz ครับสำหรับคลิปนี้นะผมใครที่กำลังตัดสินใจซื้อซิมเทพอยู่นะครับผมแล้วไม่รู้ว่าจะตัดสินใจซื้อซิมเทพไหนดี คลิปนี้ผมจะมีคำตอบให้เพื่อนๆนะผมว่าเพื่อนๆควรจะซื้อซิมเทพไหนดี ซึ่งผมขอแบ่งเป็น สอง แบบนั่นเองครับคือแบบสัญญาณเน็ตดีนั่นเองครับแล้วก็แบบที่ สอง คือแบบที่เรียกว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนั่นเองครับผม ซึ่ง สอง แบบเพื่อนๆก็ต้องเลือกเอานะผมว่าเพื่อนๆเป็นแบบไหน อยากได้สัญญาณเน็ตดีๆโดนๆซื้อมาไม่เสียดายตังค์กับอีกแบบหนึ่งคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป เพื่อนๆก็ต้องลองตัดสินใจกันเองนะผมอย่างแรกก็ไม่ช้าทีนะผม ผมขอพูดถึงซิมเทพแบบแรกที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเลยครับผม นั่นก็คือซิมเทพสายสัญญาณดี นั่นก็คือซิมเทพ AIS หรือว่าซิมเน็ตมาราธอนตัวนี้นั่นเองครับผม ถามว่าทำไมผมถึงให้ซิมเทพ AIS หรือว่าซิมเน็ตมาราธอนตัวนี้ ให้เป็นซิมเทพในสายสัญญาณเน็ตดีนะผมเพราะว่าตั้งแต่ผมใช้เจ้าซิมเทพตัวนี้มานะผม แทบจะไม่เคยมีปัญหาเรื่องเน็ตหลุดเน็ตเล่นไม่ได้เน็ตช้าเลยนั่นเองครับผมไอ้เจ้าตัวนี้เน็ตเล่นได้ดีตลอดแล้วก็ลื่นไหลตลอดนั่นเองนะครับผมเออ แล้วอันเนี้ยต้องขอบอกอย่างหนึ่งครับผมว่าอันเนี้ยเป็นซิมเทพที่ผมต่ออายุใช้แล้วนะผมเออทำให้ราคาซิมเทพ AIS ตัวนี้ผมได้ในราคาที่ถูกกว่าปกติ ซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะซื้อซิมเทพ AIS ตัวนี้ครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาจะให้ความเร็วสูงสุดไปอยู่ที่ สิบห้า เมกะบิต per second แต่ว่าจำกัดปริมาณการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อย จิกต่อเดือนนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าใครสนใจเจ้าตัวนี้นะครับผม ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะผมก็สามารถเข้าไปซื้อได้ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่อง MonoManz ของผมด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นซิมเทพตัวนี้ ไม่ไปเลือกซิมเทพค่ายอื่นๆ ว่าเรื่องสัญญาณดี เฮ้ยพี่ dtac กับ True มารวมกันสัญญาณมันน่าจะดีขึ้นใช่ไหม ก็ต้องตอบเลยครับผมว่าไม่ใช่นะผมเออ แต่ก่อนอะต้องขอบอกเลยนะผมว่าผมมาชอบ dtac เป็นการส่วนตัวแล้วนะผมเออผมชอบ dtac เพราะว่าซิมเทพ dtac อะราคามันถูกกว่าเจ้าอื่นแล้วก็สัญญาณมันก็ดีพอๆกับ AIS เลยจากประสบการณ์ในอดีตที่ผมเคยใช้ แต่ว่าตั้งแต่เขารวมกับ True ปุ๊บ โดยความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่าเน็ตมัน drop ลงอะเออไม่รู้จริงเท็จประการใดอันนี้อ้างอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวผมรู้สึกเน็ตมัน drop ลงเออ มันไม่แรงเหมือนเก่านะครับผมจากที่ผมใช้งานแถวบ้านผมส่วน True ครับแต่ก่อน True นี่ถือว่าเป็นเรียกอะไร ไปเล่นตรงไหนก็เล่นได้อะเออดีพอๆกับ AIS เลย แต่ติดตรงว่าอาจจะแรงไม่เท่ากับ AIS ในบางที่ แต่ว่า ก็เกิดขัดใจผมช่วงหนึ่งครับตอนที่ผมไปเที่ยวสุพรรณบุรีครับ ปรากฏว่าสัญญาณเน็ตหายไปเฉยครับผม จะสแกนจ่ายเงินร้านค้าปุ๊บอ้าวไอ้ห่าเน็ตหายของ AIS อยู่ของ NT ยังอยู่ True ไม่อยู่เฮ้ยมันเป็นไปได้ด้วยเหรอวะ ก็พาให้ผมเซ็งเลย แล้วอีกครั้งหนึ่งผมไปวิ่งออกกำลังกายอยู่กำลังเปิดเพลงฟังเอ้าทำไมเน็ตมันตัดวะเอ้าสัญญาณเน็ตทรูหายเออ ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนั่นเองครับผม ดังนั้นนะครับผม เรื่องสัญญาณดีก็ต้องยกให้ซิมเทพ AIS หรือว่าซิมเน็ตเกินร้อยนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพูดยาวเกินไป เดี๋ยวเรามาดูซิมเทพสายคุ้มค่า คุ้มราคากันมั่ง ผมว่าหลายคนคงจะเดาถูกต้องแล้วนะครับผมนั่นก็คือ ซิมเน็ตเกินร้อย my by NT แต่ว่าจะเป็นตัว สิบ เมกะบิต per second นะผม ไม่ใช่ตัว สามสิบ เมกะบิต per second ตามที่ผมเอามาโชว์ตัวนี้นะผมเป็นตัว สิบ เมก เพราะว่าไอ้เจ้าซิมเทพ nt สิบ เมกะบิต per second นะผม ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองครับผม เออ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ สามสิบ เมก มันก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แพงกว่ากันประมาณ สี่ห้าร้อย บาทนั่นเองครับผม ถามว่าทำไมไอ้เจ้าซิมเทพ nt มันถึงเป็นซิมที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะผมสำหรับไอ้เจ้าซิมเน็ตเกินร้อยตัวนี้นะผม อย่างแรกนะผมมันสามารถใช้งานเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะผมเออที่ สิบ เมกะบิต per second ดังนั้นถามว่าทำไมถึงเลือกที่ สิบ เมก ก็เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าเน็ตมันวิ่งถึง สิบ เมกอ่ะเพื่อนๆใช้งานทั่วไปอ่ะมันเพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปอยู่แล้วนะผมเออเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปอยู่แล้ว ไม่ต้องอัพถึง สามสิบ เมกหรอก อันเนี้ยที่ผมซื้อ สามสิบ เมกมาเพราะผมอยากจะลองว่าไอ้เจ้าซิม my by NT ตัวเนี้ยมันวิ่งจริงๆอ่ะถึง สามสิบ เมกไหม แล้วตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเฮ้ยมีคนมาใช้ไอ้เจ้าซิมเทพ my by NT ตัวนี้มากขึ้น ก็ทำให้ความเร็วมัน drop ลงไปอีกเออทำให้ความเร็วมัน drop ลงไปทำให้ความเร็วบางทีผมว่ามันไม่ถึง สามสิบ เมกแล้ว ก็เลยแนะนำให้ไปซื้อที่ สิบ เมกดีกว่าครับผมคุ้มค่าเงินมากกว่านั่นเองนะครับผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หรือว่าพันกว่าบาทต่อเดือน ถ้าเพื่อนๆซื้อผ่าน Shopee Lazada ได้โค้ดลดอีกก็เหลืออาจจะเหลือสัก พันสอง พันสาม แค่นั้นเองนะผมดังนั้นเรื่องความคุ้มค่าก็ต้องให้ซิมเน็ตเกินร้อย my by NT ตัวนี้ไปเลยนั่นเองครับผม เนื่องจากเล่นเน็ตได้ไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดด้วย และที่สำคัญราคาก็ถูกถูกนั่นเองครับผมแทบจะถูกสุดของซิมเทพแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วหลายคนอาจจะถามว่านะครับผมทำไมพี่ไม่แนะนำไอ้เจ้าซิมทันเดอร์เน็ตเก้าเก้าเก้าครับผมไม่ถึงพันบาทอ่ะเออถูกไฟเจ้าตัวนี้อีกทำไมไม่แนะนำก็ต้องบอกว่าไอ้เจ้าตัวนั้นอ่ะมันพื้นที่การใช้งานอ่ะมันไม่ครอบคลุมเท่าตัวนี้นะครับผมอันนั้นเดี๋ยวเล่นได้เล่นไม่ได้มันปวดหัวครับไอ้เจ้าตัวนี้เล่นได้เกือบทุกที่เลย พอๆกับไอ้เจ้าซิมเทพค่ายหลักเลยนั่นเองนะครับผม ดังนั้นถ้าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นซิมเทพ AIS หรือว่าซิมเทพ nt ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผม หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีซิมเทพตัวไหนมาแนะนำเอ้ยเสนอพี่ผมใช้ซิมเทพตัวนี้สัญญาณดีกว่าหรือว่าตัวนี้คุ้มกว่าก็มาแนะนำที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับ